สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับพิชิตเล่าเรื่องบ้านเฮานะครับช่องเล็กๆที่จะมาชวนคุยชวนแลกเปลี่ยน วันนี้ผมจะพามาคุยมาดูหัวข้อนี้นะครับมาดูเรื่องที่ทหารไทยยึดขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี GAM 102 LR สัญชาติจีน และในข่าวก็ลงไว้ว่าอาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธใหม่เปิดตัวไปเมื่อต้นปี 68 แต่ไม่รู้ว่าเขมรเนี่ยซื้ออาวุธตัวเนี้ยเข้ามาใช้เมื่อไหร่ตามข่าวที่เราดูเนี่ยนะครับที่ยึดได้นี่ยังเป็นของใหม่นะยังเป็นของใหม่หมดเลยแต่ทหารเขมรเนี่ยคือเป็นทหารที่ไม่มีระเบียบวินัยอะไรนะครับเอาล่ะสาระสำคัญมันอยู่ที่ตัวอาวุธนะครับว่าเป็นอาวุธใหม่ไม่แน่ใจว่าจีนเนี่ยขายให้กัมพูชาตอนไหนนะผมไม่แน่ใจว่าเช็คได้ไหมตาม serial number ที่อยู่ในอาวุธเนี่ยมันจะมี serial number มีอะไรอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าเช็คได้หรือเปล่าแต่ไม่น่ายากนะครับถ้าฝ่ายความมั่นคงหรือกองทัพจะเช็คก็คงรู้ได้ไม่ยากว่าจีนขายอาวุธชนิดนี้ให้กับกัมพูชาเมื่อไหร่คำถามอยู่ที่รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินเนี่ยได้ประท้วงไปที่จีนหรือยังแต่แน่นอนว่าใครมีเงินก็ซื้อได้อาวุธแต่สำหรับเรากับกัมพูชานั้นมันมีประเด็นปัญหากันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วในส่วนของการปราบ call center scammer ซึ่งจีนเองนะครับก็ปราบเหมือนกันแล้วจีนเองก็เร่งนะครับแล้วก็บีบให้ไทยปราบ call center scammer เช่นเดียวกันแต่ทำไมตอนที่เราสู้รบกับกัมพูชาถึงมีอาวุธของประเทศจีนเป็นจำนวนมากและเป็นอาวุธใหม่ที่ผลิตในปีนี้อีกครั้งนะครับเราไม่รู้ว่าจีนเนี่ยขายอาวุธล็อตนี้ให้กับกัมพูชาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเป็นช่วงนายกแพทองธารไหมและหลังจากนายกอิงหลุดเก้าอี้ไปมันมีแกปเวลา 3-4 เดือนช่วงอายุรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยช่วงนั้นก็เสียหายหนักตามการประเมินของฝ่ายความมั่นคงนะครับทหารกัมพูชาเสียชีวิตหลายพันนายนะ 3,000 อัพอ่ะ 3,000 ขึ้นนะบางข่าวบางที่บอก 6,000 แต่ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขของกัมพูชาเพราะนี่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับแต่แน่นอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็บอก 3,000 ตัวเลข 3,000 ขึ้นอย่างน้อยๆก็ไม่หลุด 3,000 นะครับนั่นคือเสียหายหนักมากเขากลับไปพร้อมกับการขึ้นมามีอำนาจของคุณอนุทินจากการยกมือของพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนให้คุณอนุทินขึ้นมาพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมามีอำนาจเขมรเงียบไป 2-3 เดือนจนมาปะทุเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะครับประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 เนี่ยเขมรเงียบไปแล้วไปซ่องสุมกำลังพลไปจัดเตรียมกำลังพลใหม่เพื่อที่จะมาปะทะกับประเทศไทยอีกรอบหนึ่งคำถามจึงมีอยู่ว่าจีนขายอาวุธล็อตนี้ให้กับกัมพูชาเมื่อไหร่ รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินได้มี หนังสือประท้วงไปที่จีน หรือไม่ รัฐบาลคุณอนุทินได้เรียกทูตจีนประจำประเทศไทยมาสอบถามหรือไม่ ว่าเฮ้ย ทำไมเราทะเลาะกันกับกัมพูชาเนี่ยแล้วทำไมกัมพูชายังมีอาวุธชนิดใหม่ของจีนอยู่ ทั้งที่ คุณอนุทินเองรัฐบาลนี้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าโปรจีน ไล่มาตั้งแต่เหตุการณ์ตอนที่คุณแพทองธารไปที่จีน ตอนนั้นมี เขาเรียกว่านโยบายแล้วก็เมกะโปรเจกต์เรื่อง Entertainment Complex คุณอนุทินก็ยังออกมาพูด ว่าได้ยินสีจิ้นผิงพูดถึง3ครั้งกับหูตัวเอง ว่าไม่เห็นด้วยที่ไทยจะทำ Entertainment Complex จนตอนนั้นมีเกิดคำถามมากมายว่าคุณอนุทินไปเอาคำพูดของสีจิ้นผิงนั้น มาพูดเพื่อ discredit นโยบายของรัฐบาลไทย ของประเทศตัวเองได้ยังไง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเรายังไม่เห็นข่าวตามหน้าสื่อนะว่ารัฐบาลคุณอนุทินนั้นประท้วงประเทศจีนไปหรือยังหรือแค่สอบถามประเทศจีนก็ยังดีเรียกทูตมาก็ยังดีเฮ้ยเราทะเลาะกันอยู่ แล้วคุณเองก็บอกว่าสนับสนุนสันติภาพ บอกให้เราหยุดระหว่างไทยกับจีนระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วทำไมยังมีอาวุธคุณอยู่ในนั้น แล้วการทูตของรัฐบาลนี้ล่ะคุณศรีหศักดิ์แสดงออกอย่างชัดเจน นะครับแข็งกร้าว ไปถึงนานาชาติยุโรปตะวันตก ไปถึงทรัมป์แสดงความเสียใจกรณีทรัมป์ แสดงความคิดเห็นว่าระเบิดที่เหยียบนั้นเป็นอุบัติเหตุ เราทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ เขมรนั้นลอบวางระเบิดชัดเจนอย่างแน่นอน นั่นเป็นนิสัยของเขาแต่ตอนนี้ เมื่อเราเห็นอาวุธจีนอยู่บนเนิน500ท่านทูตศรีหศักดิ์จะว่ายังไง คุณอนุทินจะว่ายังไง คุณจะเอายังไงคุณเดินทางไปจีนแล้วคุณมาประโคมข่าว เรื่องการค้ากับจีน แล้วคุณบอกว่า รัฐมนตรีสุปจี เร่งเร้าคอฟโกซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนเพื่อที่จะคุยเรื่องการส่งมอบข้าว ตามสัญญาเดิมที่คนอื่นเขาทำไว้เนี่ย แต่มันไม่มีปัญหาหรอกถ้าขายได้ประชาชนก็ได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้พวกคุณทั้งหมดนี้ จะว่ายังไง พวกคุณทั้งหมดจะเอายังไงพวกคุณทั้งหมด ทำให้การค้าเกิดปัญหากับสหรัฐอเมริกา ผู้แทนการค้าเขาส่งหนังสือระงับการเจรจาภาษีทรัมป์ แต่คุณไปเจอ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของจีนที่เนิน500ที่เอาไว้ใช้ยิงรถถังเนี่ย พวกคุณจะว่ายังไงอนุทินว่ายังไงศรีหศักดิ์ว่ายังไงสุภจีว่ายังไง เขาจริงใจกับพวกคุณไหม แน่นอนทุกๆประเทศเขาก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาอยู่แล้ว แล้วการทูตของพวกคุณมีประสิทธิภาพไหมนอกเหนือจากการแสดงออก ด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวรายวัน ด้วยท่าทีที่สนับสนุนการใช้อาวุธความรุนแรง นี่หรือการทูต ถ้าเรามองอยู่ตอนนี้เรากำลังมองถึงการทูตของรัสเซียหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ประเทศไทย แต่สิ่งที่พวกคุณทำแล้วเราได้อะไรจากประเด็นนี้ เราได้อะไรจากการไปจีน เราได้อะไรจากการโปรจีนของรัฐบาลนี้ สุดท้ายเราได้อาวุธของจีน กองเต็มพะเนินอยู่ที่กัมพูชาอย่างนั้นหรือ อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่บอกว่ายิงได้ 130 LH เนี่ยนะครับ LH 103ไหมถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ที่บอกว่ายิงได้ 130 กว่ากิโลเนี่ย แต่ยิงไม่ได้เพราะจีนไม่ให้ key password เนี่ย แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไงว่าจีนจะไม่ให้ password กับกัมพูชา ถ้าเรายังเห็นอาวุธใหม่ล่าสุดของจีนอยู่ที่กัมพูชาอยู่เลย นี่คือความล้มเหลวในทางการทูตหรือเปล่า นี่คือความล้มเหลวในการแสดงออกของรัฐบาลในการที่จะเลือกเอ็นเอียงอย่างชัดเจนว่าไปทางจีนมากกว่าที่จะไปทางสหรัฐอเมริกาหรือไปทางยุโรป อย่างนั้นใช่หรือไม่ แสดงว่าพวกคุณไม่ได้ balance สิ พอไม่ได้ balance สิ่งที่พวกคุณทำก็เพื่อสร้างกระแสนิยม สร้างกระแสชาตินิยมให้กับตัวเอง เพื่อสร้างความนิยมให้กับตัวเอง เท่านั้นใช่หรือไม่ ตอนนี้คือผมก็กำลังติดตามข่าวว่ารัฐบาลไทยจะ action ยังไงนะครับกับอาวุธชนิดนี้ มันคนละประเด็นนะ ใครมีเงินก็ซื้อได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าประเด็นเรากับกัมพูชา เรากับจีน เรากับสหรัฐอเมริกานั้น มันเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันสำหรับข้อพิพาทที่เกิดขึ้น แล้วผมย้ำอีกครั้งหนึ่งจีนเองร่วมมือกับเราในการปราบปราม call center scammer ที่ตรงพม่าตรงข้ามกับแม่สาย เฮ้ยพอเรากำลังจะปราบ call center scammer กับกัมพูชา ซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่จีนให้การสนับสนุน back up อยู่ แล้วคุณก็ยังส่งอาวุธให้กับกัมพูชาอยู่เลย แล้วมันถูกต้องแล้วหรือสำหรับการตัดสินใจของรัฐบาลนี้ ผมมองไม่เห็นว่ารัฐบาลของเราณปัจจุบันนี้นะครับ จะเขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นมาเลย แม้กระทั่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีคำพูดจากปากนายกอนุทินเลย เมื่อวานไปผัดข้าวที่บุรีรัมย์เฉยเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ย แล้วบอกว่าตอนนี้ก็คือตอนนี้มีคนหนุนหลังคุณอนุทินให้เขาเรียกว่าแสดงออกอย่างแข็งกร้าวกรณีไทยกัมพูชา แล้วคุณจะพาเราไปจบที่ตรงไหน ขนาดคุณ ผมขอใช้คำนี้เลยนะ พี่นอกพี่เทากับจีนเนี่ย จีนยังส่งอาวุธให้กัมพูชาอยู่เลย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาให้ password ไปกับกัมพูชาเนี่ย พวกคุณล้มเหลวในการบริหาร ความขัดแย้งไทยกัมพูชาอย่างแน่นอน นี่คือภาพของรัฐบาล นะครับในส่วนของฝ่ายความมั่นคงกองทัพนั้นเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว แต่รัฐบาลมีหน้าที่อะไรรัฐบาลมีหน้าที่บริหารจัดการถ้ารัฐบาลไม่บริหารจัดการสถานการณ์พวกนี้เราจะมีรัฐบาลไปทำไม ถ้าคุณจะออกสื่อถ้าคุณเจอไมค์แล้วคุณจะพูดแค่ว่า ไม่หยุดยิง ไม่หยุดยิงอย่างเนี้ย ใครเข้ามาพูดได้ ถ้าจะพูดแค่นี้ นะครับ ถ้าคุณอนุทิน ปรารถนาดีกับสถานการณ์พวกนี้คุณอนุทินจะต้องโจมตีประเทศจีนแล้วก็เขาเรียกว่ามี action ไปถึงประเทศจีนเลยว่าเฮ้ย you ทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเราขัดแย้งกันอยู่เรากับคุณเนี่ยมีสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีต่อกันนะไทยจีนเนี่ยแต่ทำไมอาวุธ ของคุณเนี่ยไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยล็อตใหม่ล่าสุดเนี่ย ไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ต้อง action ออกมา รัฐบาลนี้มีใครถามหรือยังเรื่องนี้ไม่มี อนุรักษ์นิยม ต้องการสถานการณ์ความขัดแย้งเหล่านี้ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองกลับมามีอำนาจกุมโครงสร้าง การเมืองประเทศไทย ว่าเฮ้ย ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นจะอ่อนแอนะต้องเป็นเราถึงจะสามารถป้องกันภัยรุกรานนี้ได้ เลือกเราเลือกตัวแทนของเราของอนุรักษ์นิยมสิ ตอนนี้ก็มีการออกตัวเลขมาเพื่อบิวภูมิใจไทยจะได้อันดับหนึ่ง พรรคประชาชนจะได้ลำดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นพรรคต่ำเลข2หลักไปแล้วมันก็มีการออกบอกคือผมอยากจะบอกในมุมมองของผมก็คือว่า ไม่ใช่เลย ยิ่งเป็นรัฐบาลแบบนี้เรายิ่งไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเสนออะไรได้ไม่สามารถที่จะด่าได้แต่คนพวกนี้จะไม่รู้สึกอะไรไม่สามารถที่จะกดดันมันจะไม่เหมือนรัฐบาลในอดีตรัฐบาลที่แล้วแล้วกัน นะครับพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งพรรคประชาชนเนี่ยตรวจสอบโอ้โหอย่างหนักหน่วงเลย นะครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงเขาก็จะอ้างเรื่อง ชายแดนเนี่ย มาเพื่อเอาอำนาจ ของเขาเนี่ยให้อยู่ต่อไป โดยที่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลย หมายถึงรัฐบาล นะครับหมายถึงรัฐบาลก็เล่นไปตามนี้ผมมองว่านี่คือ เราคงไม่สามารถที่จะ มอบความไว้วางใจให้กับผู้นำแบบนี้ได้ให้กับผู้นำแบบคุณอนุทินได้ นี่ไม่ใช่ผู้นำที่จะพาเรา เจริญเติบโต นี่ไม่ใช่ผู้นำที่จะพาเราหลุดพ้นจากประเทศกำลังพัฒนา ประชาชนอย่างคุณอย่างผม ในการที่จะหารายได้ในแต่ละเดือนในแต่ละวันนั้นช่างยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการผู้นำที่มีความเก่งความกล้า และสามารถที่จะ balance กับมหาอำนาจในโลกนี้ได้ ก็คงหนีใครไม่พ้นก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกาก็ต้องสามารถ balance ทั้งสองค่ายนี้ได้ไม่ใช่เหมือนรัฐบาลที่แสดงออกณปัจจุบันไม่ใช่เหมือนที่คุณศรีหศักดิ์เนี่ยแสดงออกอยู่ตอนนี้ที่บอกว่าเป็นทูตชั้นดีเนี่ยนะครับเป็นทูตที่โอ้โหเข้ามาใหม่ๆนี่ เทพชัยหยองบอกว่าไม่ต้องมีนักการเมืองก็ได้ นี่หรือคนที่จะมาบริหารประเทศ แค่นี้แค่การแสดงออกแบบนี้ก็เห็นแล้วว่า เขาจะนำพาความยุ่งยากมาให้ประเทศ ในอนาคต นี่คือเรื่องที่เราต้องตัดสินใจในการเลือกผู้นำ ผู้นำแบบนี้รัฐบาลแบบนี้ ไม่ได้แสดงออก เหมือนที่ผมบอกว่า เขาไม่ได้แสดงออกให้เรารู้สึกว่ามีความหวัง เขาไม่ได้แสดงออกให้เรารู้สึกว่ามันจะมีการ move ไปข้างหน้า มันจะมีการพัฒนาไปข้างหน้า เพราะเขาไม่ได้รับความนิยมในระดับที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีโอกาสจากการยกมือสนับสนุนของพรรคประชาชน เขาจึงทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองนั้นได้กระแสชาตินิยมว่าเป็นคนรักชาติ ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ จากทุนสีนั้นสีนี้ แต่ตอนนี้เรื่องของทุนเทาก็หายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว เรื่องของเบนสมิธหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว เรื่องของ การฟอกเงินในประเทศไทยหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว เพราะสงครามมากลบทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ผมชวนคุยแล้วก็เรามาติดตามข่าวนะครับ ว่ารัฐบาลไทยภายใต้การนำของคุณอนุทินที่ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรไปถึงประเทศจีนหรือเปล่า ประเทศที่เขาโน้มเอียงไป โดยที่ไม่ได้รักษา balance power ใด ๆ เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่